สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของรายการกรรมาธิการพบประชาชนแล้วค่ะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมนะคะวันนี้ดิฉันอัญชิตถาบุญพรวงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในหลายจุดในหลายพื้นที่ยังคงประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมค่ะหลายจุดยังคงวิกฤตหลายจุดยังคงน่าเป็นห่วงแล้วก็อีกหลายจุดยังคงต้องเฝ้าระวังกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเรียกว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะแน่นอนว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็ระดมกำลังระดมทั้งเงินแล้วก็ระดมทั้งสิ่งของต่างๆกับการที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะคะก็มองว่าในด้าน วิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญกับการที่จะช่วยในด้านของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะวันนี้วันนี้ค่ะก็เลยจะมาพูดคุยกันหน่อยถึงวิธีการแนวทางกับการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างดียิ่งเลยนะคะจากสสประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยประธานคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะก็จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะสสคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนที่จะดูว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยกับการที่จะแก้ไขในด้านของปัญหาน้ำท่วมก็คงจะได้ให้อธิบายกันก่อนถึงทาง คณะกรรมาธิการชุดนี้กับบทบาทภารกิจหน้าที่มีอะไรบ้างคะ
ครับ โดยรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยครับ คุณก้อยครับ กรรมการการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนเรื่องราวใดๆนะที่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาประเทศนะครับ โดยหลักการอยู่บนฐานตรงนี้
ค่ะ ค่ะก็ติดตามดูแลแล้วก็ดูในงานที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆแต่ทีนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่หลายพื้นที่ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมและที่สมุทรปราการเองก็ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนก็กังวลใจเหมือนกันว่าน้ำจะท่วมไหมหรือไม่ท่วมอย่างไรก็แล้วแต่และโดยเฉพาะสสก็อยู่ในพื้นที่ด้วยแน่นอนว่าจะต้องไม่ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ก็เลยมีแนวทางเหมือนกันกับการที่จะแก้ไขปัญหาในจุดนี้ยังไงคะ
ครับ ครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ น้ำปริมาณมหาศาลขนาดนี้นะซึ่งปีนี้เนี่ยน้ำจะเป็นการท่วมมากเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เช่นว่าน้ำเหนือกรุงเทพขึ้นไปนะ ไม่ว่านนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา นะครับ ไล่ยาวขึ้นไปถึงนครสวรรค์ไปทางเหนือท่วมหมด
ใช่
แล้วก็ครั้งนี้จะท่วมยาวและท่วมนานด้วย
ค่ะ
นะครับ ถ้ามองอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่ากรุงกรุงเทพและสมุทรปราการเนี่ย ต้องท่วมแน่ปากน้ำก็ต้องท่วมแน่
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยได้พิสูจน์กันแล้วนะครับว่าวันนี้สมุทรปราการน้ำยังไม่ท่วมเลย
ตอนนี้ยังไม่ท่วมแต่ต่อไปอีกไม่นานนับจากที่ได้ชมรายการกันไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ท่วมเลยครับ ครับ
จะท่วมไหมคะ
วันนี้ผมเองนี่มั่นใจเลยว่าน้ำไม่มีทางท่วมจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โหอย่างนี้คนอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการอาจจะอุ่นใจไปได้แล้วเพราะสสก็ยืนยันแล้วก็มั่นอกมั่นใจว่าพื้นที่จะไม่ท่วมค่ะ
นะครับคุณก้อยครับ ครับ แล้ว ครับแล้วก็อยากจะบอกต่อด้วยว่านอกจากน้ำจะไม่ท่วมสมุทรปราการแล้วนะครับถ้าสมุทรปราการน้ำไม่ท่วมควบคุมได้นะครับ
ค่ะ
กรุงเทพก็จะไม่ท่วมเหมือนกัน
อืม
วันนี้เนี่ยกรุงเทพในรอบนอกๆเนี่ยมีการท่วมนะครับเริ่มขึ้นมายี่สิบเซนสามสิบเซนอาจจะทำความทำความรำคาญยังไงก็แล้วแต่ไม่อยากให้ตื่นตระหนกตรงนี้
ค่ะ
น้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติถ้ามันจะท่วมอยากจะกลับเรียนว่าน้ำทั้งหมดที่ปริมาณมหาศาลครั้งนี้ซึ่งมากจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ไหลบ่ามาจากทางเหนือลงมาภาคกลาง
ค่ะ
สุดท้ายนั่นนะเขาจะต้องลงทะเล
ใช่
ต้องลงทะเลที่สมุทรปราการถ้ามองภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยมันต้องเคลื่อนผ่านกรุงเทพผ่านสมุทรปราการสมุทรปราการจะเป็นด่านสุดท้ายเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยทำไมกรุงเทพชั้นในยังถูกป้องกันอยู่แล้วรอบเพิ่งจะร่วมเริ่มท่วมรอบนอกรอบนอกนะครับ
ค่ะ
วันนี้จังหวัดสมุทรปราการทางบ้านผมเนี่ยครับทางบ้านผมเนี่ย ผมพยายามที่จะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ลงไปแล้วลงไปจัดการแล้วก็พื้นที่ที่มีเรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆได้ถูกแก้ไขนะจนเรามั่นใจว่าอ๋อถ้าเรายึดหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
น้ำเนี่ยสามารถควบคุมได้แน่นอน นะครับโดยที่น้ำมันมากก็จริงแล้วน้ำมันกรีธาทับมาเนี่ยผ่านกรุงเทพผ่านสมุทรปราการนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นั่นจึงทำให้คนตื่นตระหนกว่าน้ำจะต้องท่วมกรุงเทพและสมุทรปราการ
อืมเพราะว่าหลายคนก็คิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่ารอว่าท่วมแน่แต่มันจะท่วมเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะคะว่าวันนี้พรุ่งนี้หรืออย่างไรเนี่ยแต่ว่าก็ก็มีการดำเนินการเหมือนกันใช้หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละเข้ามาช่วยก็มีการดำเนินการไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับวันนี้วันนี้ทำอยู่กับมือเลย
ค่ะ
นะครับวิ่งตลอดการควบคุมสถานีสูบน้ำนะครับสิบสามจุดประตูระบายน้ำอีกหลายๆจุดนะครับตลอดจนการใช้ การระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อผลักลงทะเลโดยที่สุด
ค่ะ
ผมอยากจะเข้าหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยดีไหมครับคุณก้อยนะครับ
ค่ะ ดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลักการวิทยาศาสตร์ที่ใช้กับที่นี่
นะครับ วันนี้นะครับถ้าคือเราดูนี่ครับการแก้ไขนี่นะครับถ้าว่าเหมือนกับ ช่วงเศรษฐกิจล่มสลายเนี่ยถ้าคุณแก้ระบบเศรษฐกิจไม่เป็นคุณต้องยึดหลักหลักหลักระบบการเงินอะไรต่างๆเนี่ยหลักการบริหารการจัดการ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ถ้าน้ำมันท่วมอย่างนี้เนี่ยนะคุณต้องยึดหลักวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งยึดหลักวิทยาศาสตร์นะครับสองอันที่สองเนี่ยยึดหลักการบริหารการจัดการที่ยิ่งยวดหมายความว่าใช้ความมุ่งมั่นขยันอดทนทำงานตัวมันเกลียวหัวเป็นน็อตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและไม่มีวันหยุดเลยหยุดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะน้ำปริมาณมหาศาลมันจะไหลมาตลอดเวลาต่อเนื่องมาตลอดเวลาเลย
ค่ะ
วันนี้นะครับคุณก้อยครับสิ่งที่เรายืนยันก็เพราะว่าผมจะกลับเรียนว่าสิ่งที่บอกเหตุก็คือว่า เราไปดูน้ำที่ประตูสถานีสูบน้ำเนี่ยนะไม่มีน้ำไม่สูบ
ค่ะ
แต่เหนือขึ้นไปประมาณห้ากิโลน้ำเริ่มเต็มเปี่ยมเหนือขึ้นไปอีกนะครับอีกสิบกิโลยี่สิบกิโลน้ำมันเต็มคลองเตรียมที่จะท่วมลง ที่สวนที่นา
ค่ะ
เหนือขึ้นไปอีกนะครับอีกสามสิบกิโลห้าสิบกิโลน้ำท่วมละ
อื
นะครับ
ม
น้ำท่วมและในที่ลุ่มใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาท่วม นิคมอุตสาหกรรมท่วมบ้าน
ค่ะ
ท่วมบ้านเรือนต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ใช่
คือผมบอกว่านั่นนั่นมันอยู่บนธรรมชาติหมดเลย
อืม
วันนี้ถ้าคุณก้อยนะครับต้องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับต้องยึดหลักหลักวิทยาศาสตร์หลักฟิสิกส์เลย
ค่ะ แล้วจุดที่มันท่วมอยู่แล้วนี่มันจะจะใช้หลักการนี้ไปใช้ได้ไหมคะ
ต้องใช้หลักการนี้ในการที่ระบายน้ำลงทะเลให้เร็วที่สุด
อืม
ไม่อย่างนั้นมันจะท่วมนาน
ค่ะ
วันนี้ถ้ามันท่วมแล้วอยู่สองสามวันแล้วมันมันหายไปเลยได้ถึงแม้มันจะเสียหายมันก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้ามันท่วมแล้วมันอยู่เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยอันนี้ตายเลย
ค่ะ อ๋อ
ต้องเข้าใจว่าน้ำเนี่ยมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเท่านั้น
ค่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกไม่มีทางหรอกที่ไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูง
อืม
ไม่มีหรอก คุณจะผลักน้ำจากที่สูงคุณผลักแล้วไม่เฉยมันก็ไม่ขึ้นแล้วถ้าคุณสูงขึ้นมันจะขึ้น
อืม
นะครับ ข้อที่หนึ่งคือน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำข้อที่สองคือน้ำจะรักษาระดับ
ค่ะ
ถ้าระดับ ระดับน้ำไม่มีทางไหลออกนะน้ำจะรักษาระดับนิ่งเลย
ค่ะ อืม ไม่ขึ้นไม่ลงเลยเหรอคะ
ไม่ขึ้นไม่ลงเลย
อ่า
ก็เหมือนใส่ในถ้วยอย่างนี้มันนิ่งแต่เราเจาะรูไหนเดี๋ยวน้ำจะลงเลย
ค่ะ อืม
ถ้าต่างระดับเมื่อไหร่น้ำจะมีทางให้น้ำออกน้ำก็จะไหลออก ถ้าระดับน้ำยิ่งต่ำมากน้ำจะกดแรงมาก น้ำจะไหลแรงมาก
ค่ะ อ๋อ
เกิดเป็นน้ำเชี่ยวผมเองนี่ ได้ไปออกหลายรายการแล้วก็เห็นน้ำบางทีนักข่าวรายงานมาโอ้น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวมากเลยมันก็ตกใจ ผมฟังดูผมต้องพอผมต้องบอกว่านี่ไม่ต้องตกใจหรอกน้ำต้องไหลเชี่ยวถึงจะดีน้ำในแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำไหลเชี่ยวแสดงว่าน้ำกำลังไหลผ่าน ถ้าเขาไม่ไหลเลยนะคุณท่วมเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเลย
อืม ถ้าไหลไปเนี่ยมันก็จะทำให้มันก็แค่ไหลผ่านไปแต่ไม่ท่วมขัง
ไม่เป็นไร ไหลผ่านไป แล้วต้องเนี้ยคุณก้อยครับต้องให้น้ำน้ำต้องไหลผ่านแน่นอนเพราะอยู่บนภาคกลาง
ค่ะ
ไปตอนเหนือไปไปถึงภาคเหนือเลยครับ ฝนตกที่ไหนก็แล้วถ้าตกเติมเติมมาเนี่ยมันต้องไหลผ่านกรุงเทพและปริมณฑลก็และสมุทรปราการลงมาเพื่อลงทะเล
ค่ะ
น้ำบนแผ่นดินใหญ่ฝนตกบนแผ่นดินใหญ่ต้องไหลลงทะเลทั้งหมด ถ้าไหลลงเร็วเท่าไหร่ พื้นที่ก็จะแห้งเร็วเท่านั้น
ค่ะ
น้ำก็จะหายท่วม
อ่า
เพราะยึดหลักการนี้แต่ว่าขณะที่น้ำไหลผ่านน้ำมีมวลมหาศาลเลยพร้อมที่จะ น้ำนี่มีพลังในการกัดเซาะเนี่ยแล้วก็พร้อมที่จะทะลุทะลวงและทำลายทุกอย่างที่กีดขวาง
ค่ะ อืม
แบบสึนามิ นะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาถามกันคำถามยอดฮิตผมถามคุณก้อยว่าทำไมน้ำถึงท่วม
อืม หลายคนก็สงสัยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ว่าทำไมมันท่วม
ก็จะได้คำตอบโอ้ฝนมันตกมากโอ้เพราะอย่างนู้นเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้นนะอะไรผมบอก ตั้งหลักให้ดีๆนะถ้าคุณยึดหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
น้ำมันท่วมเพราะน้ำมันไหลไม่ทัน
น้ำไหลไม่ทันนี่ไหลมาจากไหนไม่ทันคะ
หมายความว่าถ้ามันท่วมพื้นที่นะถ้ามันระบายออกไม่ทัน
อืม ค่ะ
ท่วม
ไม่ใช่ว่ามาจากเขื่อนที่เขาปล่อยเยอะๆใช่ไหมคะ
จะมาจากเท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ ฝนจะตกมากแค่ไหนนะครับฝนจะตกน้อยตกมากไม่เกี่ยว
อืม
เกี่ยวว่าเมื่อไหลมาคุณให้มันไหลออกให้ทันก็แล้วกัน
การระบาย
ถูกต้อง
อืม
คือเราพูดแบบชาวบ้านคือไหลทันคือการระบายน้ำออกให้ทันจากพื้นที่ตรงนั้น
อืม
ถ้าระบายทันก็ไม่ท่วมถ้าระบายไม่ทันก็ท่วม
ค่ะ
และเมื่อน้ำมันท่วมขังเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย ถ้ามันไม่ไหลมันระบายช้าหรือไม่ไหลเลยเนี่ยมันก็ขังเลย
ค่ะ อืม
เขาเรียกน้ำท่วมขังก็เป็นบ่อเป็นหนองเป็นคลองเป็นบึงเหมือนตอนนี้นะหลายจังหวัดถูกขังน้ำอยู่อย่างเช็คไปที่ท่านสสอำนวยคลังผาท่านบอกว่าน้ำท่วมบางพื้นที่ถึงสามเมตรแล้วถามว่า
อืม
ผมก็ถามว่าแล้วน้ำมันลดลงบ้างไหมก็บอกเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
นี่จุดไหนอะคะ
<coughs> ที่ลพบุรี
อ๋อ
<coughs> ถามเพื่อให้รู้มันมั่นใจว่าระดับน้ำมีการลดแล้วมันไหลไหมถ้ามันไม่ไหลนะประเมินสถานการณ์ได้ว่ามันจะอยู่ยาว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับ น้ำมันท่วมเพราะน้ำมันระบายไม่ทันยึดหลักการนี้ไว้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำและถ้าเรากดให้น้ำระดับมีความต่ำลงมากนะมันจะไหลเร็วและพุ่งเร็วการระบายน้ำจะเร็วขึ้นดีขึ้น
ค่ะ อืม แต่ทีนี้เรื่องของการที่จะได้รับผลกระทบมันก็จะโอ้โหมันก็หนักเหมือนกันนะคะ
ถ้าเราให้มันระบายช้ามันก็ท่วมนาน
อืม
ถ้าระบายเร็ว มันก็ มันก็มันก็ท่วมไม่ไม่นานสั้นๆ
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แล้วอย่างยิ่งสำคัญที่สุดนะถ้าเราไม่กั้นอะไรมันเลยนะปล่อยมันไหลตามอิสระนะอาจจะท่วมกรุงเทพท่วมหมดเลยนะอันนี้นี่นี่นี่เป็นความแนวคิดที่ดีนะ
อืม
มันก็เฉลี่ยน้ำเลย
<laughs> ทั่วหน้าเลยนะคะ
ท่วมหน้าเลยแต่ระดับไม่สูง
อืม
อย่างนี้กล้าทำไหม หมายความว่าวันนี้ถ้าเราสู้กัน
ก็ไม่ได้อีกอะมันต้องรักษาไว้พื้นที่เศรษฐกิจ
อ่ารักษาให้ดี
อืม
เพราะวันนี้อย่างมาพูดเวลารักษาเนี่ยก็ต้องไปดูสภาพพื้นที่ อันนั้นข้อที่หนึ่งนะยึดหลักฟิสิกส์
ค่ะ ค่ะ
น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำการที่สองน้ำรักษาระดับถ้าน้ำมันระดับมันไม่ไหลเนี่ยนะมันไหลออกไม่ทันเนี่ยนะมันตึงน้ำตึ๊ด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 ต่อเลยคีบน้ำเลยรักษาน้ำยาวเป็นเดือนเดือนสองเดือนสามเดือน
สองเดือนถึงไหมคะสส
เออผมกำลังคิดว่าถ้าเร่งน้ำเลยเนี่ยวันนี้ต้องเร่งให้ก่อนก่อนวันลอยกระทงจะมานะเพราะช่วงนั้นน้ำจะขึ้นสูงที่สมุทรปราการมากผมก็เป็นห่วงว่าภายในเรามีเวลาอีกสิบสองวัน
อืม ค่ะ
นะครับที่ต้องอีกสิบประมาณสิบวันที่เป็นจุดวิกฤต
แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็น้ำทะเลก็จะหนุนสูงอีกเหมือนกัน
ก็คือ ครับ น้ำทะเลหนุนขึ้นสูงผมไม่กลัว
ค่ะ
แต่มันขึ้นสูงเมื่อเดือนตุลายังสูงไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขึ้นเดือนเข้าเดือนสิบเอ็ด เข้าเดือนสองเนี่ยเขาลงน้ำเต็มตลิ่ง
อืม
อันนี้ละน่าดูเลย
ค่ะ
นะครับยังไงก็แล้วแต่ระดับน้ำขึ้นสูงของน้ำทะเลเนี่ยขึ้นสูงสามเมตรพื้นที่ปากแม่น้ำกรุงเทพมันก็ยังต่ำกว่าที่ลพบุรีต่ำกว่าที่นครสวรรค์อีกหลายหลายเมตรมันต้องกลัวมันเป็นโทษที่นั่นมันจะมีปัญหากับสมุทรปราการเท่านั้นเองแต่ก็อย่าไปกังวลใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าวันนี้น้ำมันมีขึ้นมีลง น้ำทะเลมันมีขึ้นมีลง เห็นไหมครับนี่ก็เป็นหลักฟิสิกส์มันไม่ขึ้นคุณไปห้ามมันไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
น้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติ นะครับน้ำจะขึ้นขึ้นลงคุณห้ามมันไม่ได้ฝนจะตกคุณห้ามมันไม่ได้
ค่ะ
แต่คุณสามารถควบคุมถ้าคุณเข้าใจควบคุมสภาพการไหลของน้ำและการระบายน้ำได้ถ้าระบายน้ำได้ดีไม่ท่วมถ้าระบายไม่ดีท่วมถ้าไม่ระบายเลยขัง
ค่ะ แล้วจะบริหารจัดการยังไงคะว่าเอาแหละให้มันระบายลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลสะดวกเนี่ยค่ะ
อ่านี่ต้อง ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่อยากมาไล่บี้ว่าทำไมน้ำถึงท่วมเดี๋ยวไว้จบหลังน้ำท่วมแล้วเดี๋ยวกรรมาธิการคงต้องตั้งคณะขึ้นมาจากการศึกษาเรื่องนี้เลยเพื่อมาเช็คกันเพื่อป้องกันน้ำท่วมในปีหน้าและปีต่อไปไม่ใช่ว่า
ค่ะ อืม แสดงว่าในอนาคตคือปีนี้เนี่ยคือหลายคนก็บอกบางจุดบางที่มันไม่เคยท่วมแต่ปีนี้มันท่วมเนี่ยแล้วท่วมสูงด้วยไม่ได้ท่วมแบบธรรมดาที่เดินกันได้บางบ้านก็โหระดับคอกันเลยแบบนี้ค่ะทีนี้แน่นอนว่าอนาคตมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ แต่ว่าปลายทางน้ำสมุทรปราการบ้านผมรอน้ำมันไหลมาบอกพายไหลมาเร็วๆหน่อยน้ำไม่มาอาจจะตอบยังไงผมไม่ทราบการบริหารจัดการอย่างไร
<laughs> อืม
แล้วผมเห็นนี่นะแต่ผมบอกนะ หลักยึดหลักฟิสิกส์ไว้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำถ้าน้ำมันรักษาระดับมันไม่ไหลนะตายเลยต้องให้มันรักษาระดับมันกดต่ำปลายทางต้องมันต่ำลง นี่เป็นหลักที่ผมใช้นะ
อืม
คราวนี้ในความเป็นจริงพื้นที่เนี่ยคุณก้อยพื้นที่มันไม่สูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ
น้ำมันไหลจากที่ต่ำไปขึ้นที่สูงไม่ได้หรอก วันนี้ถ้าเราเก่ง วันนี้ผมบอกเลยน้ำน้ำส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพราะลุ่มสุด
ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ ท่าจีนแม่น้ำบางปะกงสามแม่น้ำที่ขนาบกันอยู่นี่นะที่สัมพันธ์กับการที่ระบายน้ำได้เนี่ยเกิดขึ้นทางธรรมชาติเป็นเป็นล้านปีมาแล้วนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับนี่คือท่าจีนนี่คือบางปะกง
อืม
น้ำเนี่ยท่วมบริเวณนี้นะครับปทุมธานีนะครับรังสิตปทุมธานีอยุธยานะครับท่วมหมดถึงลพบุรีไปถึงนครสวรรค์น้ำตรงมันจะต้องไหลมันจะน้ำจะเทไหลมา
ค่ะ
มารวมที่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ด้านแม่น้ำบางปะกงมันจะรับน้ำจากทางทางทางภาคตะวันออกขึ้นทาง
ทางตะวันออก
ทางตะวันออกไปหลายๆเรื่องมาสี่ห้าจังหวัด
ค่ะ ทางที่อ่า
นะครับน้ำส่วนใหญ่ไหลจากเหนือลงมาเนี่ยจะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ค่ะ
และน้ำต้องเดินผ่านกรุงเทพมหานครนี่สมุทรปราการเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
คุณหนีมันไม่พ้น แต่ถ้าคุณ ถ้ามันมาไม่ทันนะมันก็ท่วมบริเวณมาก
อืม
ทางนี้วันนี้นะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วพื้นที่นะผมบอกได้เรามีสถานีสูบน้ำที่สำโรงเหนือเนี่ยจุดสำโรงเหนือเนี่ยถ้าเทียบกับจุดที่บางบ่อเนี่ย บางบ่อเนี่ยสูงกว่าสำโรงเหนือประมาณสองเมตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่น้ำจากสำโรงเหนือเนี่ยจะไหลจะไหลขึ้นบางบ่อ
ค่ะ
มันมีคลองนะครับมีคลองสำโรงเนี่ยมันเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับเชื่อมแม่น้ำบางปะกงซึ่งเขาคิดว่าขุดสมัยขอมเรืองอำนาจ
อย่าง อ่า
ตั้งหลายพันปีมาแล้วก็ขุดกันมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันไหลมาด้านนี้นะมันจะไหลลงลงคลองถ้ามันล้นคลองมันจะเอ่อท่วม
ค่ะ
ถ้ามันไหลตามคลองถ้ามันจะไหลเป็นลงแม่น้ำบางปะกงยากมันจะไหลลง แม่น้ำเจ้าพระยาก่อนเลย
แล้วปริมาณน้ำที่มหาศาลขนาดนี้ถ้ามันไหลลงมามันจะรองรับกันไหวไหมคะคลองต่าง
วัน วันนี้ผมบอกเลยนะสมุทรปราการเตรียมพร้อมวันนี้สมุทรปราการไม่ได้ทำเพื่อสมุทรปราการอย่างเดียววันนี้สมุทรปราการเนี่ยทำเพื่อ ต้องการระบายน้ำในพื้นที่ท่วมขังนานเนี่ยนะตั้งเหนือกรุงเทพขึ้นไปเนี่ยถังหลบไปลงทะเลให้เหลือสุดพอเห็นไหมครับว่านี่เป็นทะเลนี่เป็นคลองสถานีสูบน้ำประตูระบายน้ำอยู่แถบด้านนี้มันติดทะเลหมด
ๆค่ะ อืม
ถ้าคุณสูบน้ำอยู่ในที่ เหนือกรุงเทพขึ้นไปที่มินบุรีก็ดีที่ อยุธยาก็ดีคุณก็สูบไปสูบมาน้ำจะไปไหนน้ำก็อยู่ข้างบน
อืม
<laughs> น้ำอยู่ข้างบน
อ่า
ถ้าลงมันก็ลงมาข้างล่าง
ค่ะอย่างแล้วอย่างประตูระบายน้ำนี่พอถ้าเกิดน้ำมามากๆเออ
ลงทะเล สามสิบห้าล้านคิวต่อวันสามารถทำได้แต่วันนี้ไม่มีให้น้ำไม่มีน้ำให้ดูด
อืม ค่ะ
วันนี้มันจะสูบได้ประมาณนะผมมองมองดูแล้วอยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดล้านคิวต่อวัน
ตอนนี้นี่แห้งหมดเลยเหรอคะที่โอ
แห้งหมด แห้งหมด้เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับแต่บอกว่าหลักการนะวันนี้กรุงเทพมหานครกับ เอ่อกับ แปดริ้วฉะเชิงเทราเนี่ยก็ก็จะมีคลองแสนแสบเนี่ยพาดผ่านลากเป็นคลองขุดสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อไปทางสัญจรแล้วก็ทำการเกษตรนะครับน้ำส่วนใหญ่ถ้าเบอร์ถ้ามันบ่ามามันต้องลง คลองแสนแสบถ้ามันล้นมันก็ลงนี่แหละครับคลองประเวศขุดจากคลองแสนแสบไปถึง
ค่ะ อืม
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงแม่น้ำบางปะกงเหมือนกัน
ค่ะ
หลุดจากคลองประเวศลงมามาเจอคลองสำโรง
อืม
หลุดจากคลองสำโรงลงมามาเจอคลองน้ำจืด
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคลองใหญ่นี่เนี่ยที่พาดขวางนี่นะครับจะมีคลองซอยไล่ตามกันมาตลอด คลองพญาชัยยานุชิตก็ดีคลองบางเสาธงคลองหัวศีรษะจระเข้ใหญ่คลองบางฉลงคลองลาดกระบังเนี่ยมันจะลง
อืม ค่ะ อ่า
ลงคลองสำโรง ผมวันนี้ให้ความสำคัญกับ ต้องเดนน้ำลงทะเลยึดหลักการ
ค่ะ
ลงทะเลเท่านั้นเพราะน้ำประมาณทั้งหมดต้องไหลลงทะเลเท่านั้น
อืมก็เลยเห็นด้วยเลย
ท่านไปสูบไปที่ไหนไม่ได้เลย
ค่ะกับเรื่องของการผลักดันน้ำลงสู่ทะเลให้
ถูกต้องครับ
ถ้ามีหลายๆรอบหลายๆครั้งก็ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราเดนน้ำออกผมพยายามกดน้ำที่ลงให้ต่ำสุดเลยนะเพื่อจะทำให้น้ำไหลมาเร็วก็อย่างที่บอกแล้วว่าที่ประตูระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
ที่ สถานีสูบน้ำอย่างเช่นที่ตำรวจเนี่ยไม่มีน้ำให้สูบ
ค่ะ
นี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู
แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติจะต้องลักษณะเดียวกันนี้ไหมคะหรือว่าก็มีปล่อยน้ำไว้บ้างแหละ
นี่สภาพนะครับ ถ้าเวลาเวลาปกติถ้าไม่เกิดน้ำท่วมเนี่ยเขาจะรักษาระดับน้ำไว้ที่ศูนย์ศูนย์
ค่ะ ศูนย์ศูนย์
เพราะต้องการเก็บน้ำจืดไว้ใช้ในทำการเกษตร
อ๋อ
นั่นต้องมีสถานีสูบน้ำแล้วก็ป้องกันเวลาน้ำน้ำทะเลหนุนเป็นเป็นน้ำเค็มมันจะไหลเข้าพื้นท่วมพื้นที่ที่ทำการเกษตรเลยจะกลายเป็นน้ำกร่อยเป็นน้ำเค็มจะทำให้
ค่ะ
ปลาก็ดีต้น ผล พืช
พืชผลทางการเกษตร
ทาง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 การเกษตรเนี่ยจะจะตายได้เพราะมันมันน้ำเค็มนี่ก็เป็นการบอกไว้
ค่ะ อืม
อย่างภาพนี้นี่ครับนี่คือสถานีสูบน้ำนะครับที่
ค่ะ นี่เหรอคะ
นะครับที่ตำรุ นะครับที่ตำรุ
อืม
นะครับที่ตำรุเห็นไหมครับระดับน้ำเนี่ยปกติเขาจะรักษาอยู่ระดับราวนี้เนี่ยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เลยกดต่ำลงอีกสูบ
ค่ะ
จนมันสูบไม่ได้ นะครับปากแต่ของเครื่องสูบน้ำเนี่ย เขาสูบลงมาต่ำสุดแล้วนี่คือช่วยเห็นเห็นแม่ยังโผล่
ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่มาห่างกันประมาณก็ยี่สิบเมตร จากเนี้ยจะไหลมาเนี้ยไหลเข้ามาที่นี่
อืม ค่ะ
ตรงนี้นะเห็นไหม ถูกเราสูบเนี่ยนะนี่ใช่หลักการทางวิทยาศาสตร์เลยไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอะไรนะน้ำจะท่วมท่วมหมดเลยนะนี่ท่วมหมดเลย
อืม
เพราะน้ำเมื่อน้ำมาเยอะแล้ว หลักการสำคัญอย่าให้น้ำท่วมนะครับถ้าน้ำท่วมเราแก้ไม่ได้หรอก
อืม
แก้ไม่ทัน
ค่ะ
เพราะน้ำมันเยอะมากเลย
อืม
จะกว่าจะสูบมันเสร็จต้องใช้เวลาตั้งหลายวันแต่น้ำเติมมาเรื่อยๆแหละน้ำมันต่อเนื่องเพราะปริมาณน้ำมหาศาล
ค่ะ
วันนี้ต้องแก้เตรียมการไม่ให้เกิดคือดูดน้ำออกก่อนสูบน้ำออกก่อน
ค่ะ
ทั้งระบบ แล้ววันนี้เราแจ้งเตือนเลยว่านิคมอุตสาหกรรมที่บางพีบางเสาธง ที่บางบางปูนะครับลาดกระบังคุณต้อง ขอแจ้งผ่านรายการนี้ต้องรีบสูบน้ำออกทั้งหมดอย่าไปเก็บน้ำไว้ในนิคม
ค่ะ
สูบน้ำทิ้งไว้เพราะว่าน้ำยังไหลมาได้อยู่
อ๋อ
แต่ถ้าน้ำมันท่วมแล้วคุณแก้ไม่ได้แล้ว
อืม
เราสูบน้ำเดนออกให้มันแห้งจนหมดนะใกล้จะเท่าที่ทำได้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาน้ำมันมันบ่าผ่านมาเนี่ย เราก็สูบมันอยู่ตลอด ก็จะไม่ท่วม
อืมมันก็จะทัน
มันจะทันนี่คือยึดหลักนี่สำคัญมาก
อ๋อ อ่า
อันนี้อยากจะเน้นย้ำว่านี่คือสำคัญที่สุด
อืม
ป้องกันน้ำท่วมเหมือนกับสภาพในบ่อดินเคยไปเห็นบ่อที่เขาขุดดินขายไหมครับ
ค่ะ
บางทีก็ขุดลงไปลึกไปสามสิบเมตร
ค่ะ
ถามว่าทำไมน้ำไม่ท่วมอยู่เป็นสิบปีผ่านพายุฝนผ่านฝนตกหนักมาทุกปี
อืม
น้ำไม่ท่วมแล้วไปดูเครื่องสูบน้ำ ตัวกระเปียกเดียวยี่สิบแรงเนี่ยถ้าเทียบกับเครื่องสูบพวกนี้คนละเรื่องเลยเขาเรียกว่าคนละไซส์ต่อยคนละไซส์เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ท่วมเพราะมีการดูดน้ำขึ้นทิ้งตลอดเวลาในขณะที่น้ำในบนคลองลึกมันสี่เมตรแต่บ่อดินลึกตั้งสามสิบเมตรเนี่ย
อืม ค่ะ
น้ำไม่ท่วม อยู่ใกล้คลองนี่นะ
ค่ะ
แต่ยามใดนะถ้าเขื่อนมันแตกคลองมันแตกน้ำทะลักออกมาเนี่ยเหมือนนี่ของจริงนะ ที่บางปลา มีบ่อดินบ่อหนึ่งถูกน้ำท่วมเข้าเปรี้ยงเดียวเนี่ยทิ้งบ่อเลย
ค่ะ
พอน้ำขึ้นเข้าระดับห้าสิบเซนติเมตรหนึ่งเลยนะช่วยตัวเองไม่ได้ละ
อืม
เพราะเครื่องมันสูบไม่ทัน
ค่ะ
มันก็เพิ่มเรื่อยๆจนน้ำเต็มบ่อ
อืม
หมายความว่ารถแมคโครรถอะไรต่างก็ทิ้งมีกี่ลำมีมีกี่คันก็ทิ้งหมดครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ วันนี้นะนี่คือปลายทางของนี่ตำรวจนะครับ แต่นี่คือต้นต้นทางนี่แค่อยู่ห่างแค่ไม่กี่กิโลประมาณสี่กิโลนี่นะครับ
อ่า
ประมาณสี่กิโลนี่นะครับ
ค่ะ
ปลายน้ำเนี่ยปลายคลองไม่มีน้ำ
จาก จากตรงไหนนะคะ
เนี่ยจากขอบปลายน้ำเนี่ยเครื่องสถานีสูบน้ำเนี่ยมันอยู่อยู่ใกล้กันเนี่ยห่างกันประมาณสาม
ค่ะ อ่า ค่ะ
สามสิบสี่สิบเมตรนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่กิโล
ค่ะ
ถนนเทพรักษ์นี่น้ำเต็มเลยเห็นไหมเห็นพื้นถนนไหมครับ
อ่า
แต่ที่นี่เห็นพื้นถนนไหมห่างกันประมาณสองเมตรนะ ถามว่าเกิดลักษณะนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าน้ำเนี่ยมันไหลมาไม่ทัน มันไปโดนอะไรเนี่ย วันนี้ผมดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะก็พยายามวิ่งตรวจดูหมายความว่า
ค่ะ
ดูว่าจะมีผักตบมีอะไรไปไปอุดตันมันไหมเหมือนที่สภาพที่เจอตลอดเวลา
อ่า
ก็ดูแล้วถึงแม้มันจะมีแต่น้ำจะไหลได้ แต่ถ้าน้ำมันไหลไม่ทันถ้าไปทานมันเลยมันช้ามันก็บล็อกน้ำเหมือนกันเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีฝายมีอะไรครับมันก็บล็อกเพราะน้ำมันมีมวลสารมันก็ไล่กันเหมือนรถติดอะ
อ่า อืม
ถ้ารถข้างหน้าติดไปดูมอเตอร์เวย์จะมีบ่อยๆไปดู วงแหวนรอบนอกนะครับเราจะเห็นว่าบางทีรถติดข้างหน้าทางโล่งนะวิ่งช้าหน่อยข้างหลังติดเป็นแถบเลย
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีอุบัติเหตุ
อืม
น้ำก็เหมือนกันถ้าข้างหน้ามันไหลไปช้าเนี่ยข้างหลังก็ยานเปิดขึ้นมานะครับเป็นแถบแผ่บริเวณกว้างเลย
ค่ะ
ถ้าที่นี่ลงเขาถึงลง
อืม
แล้วถ้าก็ไม่ลงระดับมันรักษาไปเรื่อยมันทีละทีนี้เนี่ยเท่ากับเหมือนน้ำไม่ไหลเลย
อืม
น้ำจะท่วมยาวนานเลย
ค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังลงพื้นที่ดูแล้วก็ไปเรียกว่าคุยกันกับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้
ตลอด ตลอดเวลาเลยสมุทรปราการวันนี้ตื่นตัวนะครับเราไม่ตื่นเราไม่ตื่นเต้นแล้วแต่เราเห็นคนโทรมาทำให้เราตื่นตระหนกทำให้พวกเราตื่นตระหนกเราแบบ โอ้ความตื่นตระหนกนี่ก่อทำให้เกิดความเสียหายมหาศาลนะครับ วันนี้นะครับถ้าดูคุณก้อยดูสภาพสองสภาพนี้นะจะมองเห็นแล้วเดี๋ยวผมชี้ให้เห็นในสภาพจะให้ดูสภาพหนึ่ง นะครับ สภาพที่นี่ขยะมาเติมเห็นเขาก็เก็บขึ้น
ค่ะ
นะเก็บกองขยะเก็บอะไรขึ้นตลอดเวลานี่ก็นี่ที่คลองเจริญราษฎร์มีประตูมีสถานีสูบน้ำยี่สิบตัว
ค่ะ
เห็นระดับน้ำไหมปกติเขารักษาระดับนี้
ค่ะ
ผมต้องกดลงระดับนี้ ต้องขอกันมาให้กดลงระดับนี้เพราะ
อืม
ถ้าไม่กดลงระดับนี้นะถ้าอยู่ระดับนี้นะน้ำท่วมกรุงเทพท่วมสมุทรปราการ
อืม
แค่นี้ แต่สามารถท่วมสมุทรปราการได้
ค่ะ
เชื่อไหม
อืมมันระบายไม่ทันเหมือนกัน
ถูกเพราะจากแค่นี้ตรงนี้นะมันจะอั้นไปเรื่อยๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็จะท่วมเลย
อืม
วันนี้นะครับเราพิสูจน์แล้วว่า น้ำน่ะมันมีมวลสารมันมีเวลาในการเดินทาง
ค่ะ
น้ำมันจะอย่างเงี้ย น้ำมันน่ะท่วมท่วมแน่ถ้าคุณจัดการจัดการไม่ดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาดู อันนี้ที่คลองศีรษะจระเข้ใหญ่เราไปตรวจตอนนี้น้ำเมื่อสิบวันก่อน
อ่า
นะครับ
ค่ะ
แล้วนี่ที่ถนนบางนาตราด
อืม
อันนี้เป็นทางที่มันมันเหมือนกับไปทางคอคอดนะครับ
ค่ะ
ในคอคอดนี้ นี่ทางที่เราวิ่งผ่านเข้าบางบ่อน้ำท่วมนี่นะ เมื่อสิบวันก่อน
อันนี้จากจากฝนตกหรือว่าจากอะไรคะ
นี่ของจริง จากฝนตกด้วยแล้วก็จากน้ำที่มันอัดลงมา
อืม
แล้วมาเข้าท่วมพื้นที่แล้ว
ค่ะ
ประมาณสามสิบเซน
แล้วตอนนั้นที่ท่วมตรงนี้นี่ก่อนหน้านั้นได้สูบในส่วนของ
นี่ครับ เขาสูบโดยปกติ
อ๋อ
ผมก็ไปบอกว่าให้สูบเพิ่มขึ้นเราทดลองดูจับเวลาเลย
ค่ะ
เขาสูบอยู่สิบแปดตัวแต่ผมไม่ได้ไม่ทราบว่าเวลากลางคืนเขาหยุดสูบหรือเปล่านะแต่ผมบอกอย่าหยุดสูบ ต้องสูบตลอดเวลาอย่าหยุดสูบนะครับเพราะว่าถ้าหยุดสูบนะมันจะท่วม
ค่ะ
แล้วเราจะทดสอบดูหลังจากที่เขาสูบอยู่ประมาณสามสิบหกชั่วโมงนะที่นี่รถหายหมดเลย
อื
นี่ตอนนี้ไม่ท่วมนะโทรไปเช็คได้
ม หมายถึงน้ำลดระดับหายไปหมดเลยไม่ใช่ว่ารถยนต์หายไปนะคะ
นะครับ หายหมดเลยไม่อยู่บนถนน น้ำไม่ท่วมหมายความน้ำไม่ท่วมแล้วแล้วเราคุมอยู่
<laughs> อ่า
พอเราคุมอยู่น้ำพอคุมอยู่ไม่ท่วมแล้วมันก็ไม่ท่วมแล้วเรา
อืมอืม
เราสูบอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน้ำจาก คลองประเวศนี่ที่ไหลลงคลองสำโรงก็ดีไหลไปนครสำโรงผ่านคลองชยานุชิตนะผ่านคลองบางเสาธงผ่านคลองศีรษะจระเข้ใหญ่ผ่านคลองบางฉลงผ่านผ่านคลองลาดกระบังพวกนี้นะมันจะระบายลงมาเติมน้ำใน
ค่ะ อืม
ในคลองสำโรงคลองสำโรงก็ไหลลงทางคลองชายทะเลเราก็ดูดเราก็สูบออก
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ทำงานกันตลอดเวลา
อย่างนี้ตอนนี้เราควบคุมอยู่มาแล้วว่า เหมือนในบ่อดินแล้ว น้ำในจังหวัดสมุทรปราการถูกพร่องระดับลงจนต่ำสุดที่คลองสำโรงถูกพร่องต่ำระดับไปถึงลบแปดสิบเซนผมก็บอกท่านนายกเลอกิจ
ค่ะ
เพชรบดีนะท่านเป็นนายกเทศมนตรีที่นั่น ให้ลดระดับลงถึงเม็ดยังไงได้วันนี้นะผมดีใจว่าเข้าสู่เราสาบ่อดินที่เราควบคุมได้แล้วหมายความว่าเราสามารถเดินน้ำได้ตลอดเวลา
อืม
ถ้ามันไหลบ่ามาจากทาง มินบุรีหนองจอกนะผ่านลงมาคลองเข้าคลองประเวศนะครับคลองคลองสำโรงเข้ามานี่นะเราสูบออกตลอดน้ำไม่มีทางท่วมเพราะน้ำมันค่อยไหลทยอยมาเรื่อยๆน้ำส่วนใหญ่มันจะมันก็จะไหลไหลไปสู่
ค่ะ อืม
สู่ อย่างที่พื้นที่มันเทมันจะเทลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปดักเดี๋ยวจากการนี้เราไปเล่นในน้ำในทะเล
ค่ะ อ๋อก็ใช้หลักการนี่แหละวิทยาศาสตร์มาบริหารจัดการให้เต็มที่เรียกว่าต้อง
เห็นไหมครับใช้หลักการในทะเล ใช่ครับ
ทำงานกันตลอดเวลาเลยนะคะกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมทีนี้
ครับ ใน ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะท่านสส
สุดท้ายแล้วนะครับ
จะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมคะเรื่องของตอนนี้หลายจุดหลายที่ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมรวมถึงให้ความเชื่อมั่นหน่อยสำหรับชาวจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะ
วันนี้ วันนี้ขอขอขอกลับเรียนพี่น้องประชาชนนะที่อยู่ทางบ้านทุกคนขอให้เข้าใจว่าน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติ ถ้ามันชุ่มไม่มากนะเราจะตกใจ นะครับยังไงก็แล้วมวลน้ำมหาศาลเนี่ยต้องฝ่าผ่านแน่นอนเพื่อลงทะเล ถ้าผ่านไปที่ไหนเนี่ยนะมันก็จะท่วมที่นั่น แต่ถ้ามีการเตรียมน้ำดีพร่องเรือน้ำลดลงโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพปริมณฑลและกรุงเทพนะครับ ต้องพยายามที่จะเดนน้ำออกให้ได้มากที่สุดเพื่อให้น้ำในพื้นที่มีน้อยที่สุดแล้วน้ำจะทยอยไหลไปเรื่อยแล้วก็สูบออกตลอดเวลาก็จะไม่ท่วมเหมือนที่ทางทางสมุทรปราการได้ทำ วันนี้ขออย่างเดียวขออย่าให้ตื่นตระหนก แต่ขอให้ตื่นตัวไว้ถ้า อยากให้น้ำมันลดลงเร็วนะอย่าตื่นตระหนกแล้วไปช่วยเอาผักตบอย่าทิ้งขยะอย่าทิ้งอะไรลงไปขวางทางเดินของน้ำแล้วช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ไปพยายามลอกพยายามเปิดทางให้น้ำมันไหล เพื่อระบายลงสู่ทะเลเร็วที่สุดนะครับส่วนวิธีการนะครับที่ใหญ่ๆเลยนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาในแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำบางประกงเนี่ยครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรือทรัคนี่นะครับ มีคนสงสัยครับ ก็โทรมาถามผมว่าเอ๊ะมันจะได้ผลไหม ผมตอบเลยการใช้เรือทรัคใหญ่ขนาดนี้คุณก้อยดูนะครับนี่คือเรือทรัคขนาดใหญ่สี่พัน
ค่ะ อืม
แรงม้ากินน้ำมันชั่วโมงละสองร้อยแปดสิบลิตรต่อชั่วโมง เรามีอย่างนี้สามลำอยู่ที่บางหัวเสือ
อืม
ผลักน้ำเนี่ย เทคนิคการผลักน้ำคือเมื่อเวลาน้ำลงนะครับผลักให้เร็วเลย
ค่ะ
น้ำจะไหลผ่านพุ่งเร็วเลยเหมือนน้ำตกเลย จะได้ผลครับแต่ช่วงเวลาน้ำขึ้นนะเราก็พักเครื่อง
ค่ะ
ผลักไม่ได้เพราะมวลน้ำมันใหญ่มากผลักไปมันก็
ค่ะ
มันมันก็ไปไม่ได้
อืม
เพราะน้ำมันขึ้น นะครับแต่แต่ว่าถ้าน้ำมันลงเนี่ยผลักเร็วเนี่ยช่วยได้นะครับช่วยได้
ค่ะก็เป็น อืม
ถ้าใช้เรือเอ่อมากๆแต่อยากได้เป็นเรือทักมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเรือประมงเรือมันลำมันลำเล็กนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีแล้วดูเกะกะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ลำใหญ่ๆอย่างนี้นะช่วยได้มากเลยครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้น้ำไม่ท่วมที่ วัดบางหัวเสือเนี่ยปกติถ้าน้ำท่วมอย่างเงี้ยวัดบางหัวเสือต้องน้ำท่วมแหละตอนนี้ไม่ท่วมเลยครับ
อืม ค่ะ
และระดับน้ำที่นั่นยังต่ำกว่าตลิ่งลงประมาณแปดสิบเซน
ค่ะ หลักการนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะ กับการที่จะผลักดันน้ำลงสู่ทะเลค่ะ กับการที่จะนำเรือมาช่วยกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็มีการดำเนินการไปแล้ว และหลังจากนี้ก็คงจะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งกับการที่จะช่วยกัน แล้วก็หลายพื้นที่ก็จะได้ปลอดภัยจากเรื่องของน้ำท่วมด้วยค่ะ และก็แนวทางเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าที่จังหวัดสมุทรปราการก็ทำแล้วก็เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมด้วยกับการที่จะแก้ไขเรื่องของปัญหาน้ำท่วม และที่สำคัญเรื่องของการบริหารจัดการก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นแล้ว หรือยังไม่มีเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ต้องอดทนมุ่งมั่นกับการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการธรรมาธิการพบประชาชนในวันนี้ ขอขอบพระคุณนะคะ สสประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยที่วันนี้ร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ขอบพระคุณท่านมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการในวันนี้ค่ะ สสประเสริฐดิฉันอัญชิตถาพร้อมทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ